วันนี้อาจารย์ครัวได้มีโอกาส ในพื้นที่จังหวัดลำปาง เก็บข้อมูลในงานศึกษาวิจัยเรื่องของ วิถีชีวิตวิถีเกษตรงานวิจัยนี่ก็จะ ศึกษาวิจัยว่า ใน ชีวิตดั้งเดิมนะครับของพี่น้องเกษตรกร รูปแบบของการทำการเกษตร จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้ สอดคล้องกับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นในอนาคต ข้างหลังที่เห็นก็คือเทือกเขาผีปันน้ำเทือกเขาผีปันน้ำนะครับ นาแปลงนี้เตรียมไถกบทำนาปรัง ลมเย็นสบายในช่วงเดือนธันวาเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ว่าน้ำแถวนี้ไม่แล้งนะฮะ มันมีพื้นที่ที่เป็นน้ำซับออกมานะครับเป็นน้ำซับออกมาตลอดเวลา ก็คงจะเป็นเพราะป่าเขาที่ยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าเรามองไปไกลๆนะครับ เห็นว่า ภูเขายังเขียวชอุ่มอยู่เลยนะเถียงนาน้อยนะครับทางเหนือเขาเรียกตูบนะครับเรียกตูบ บางที่เขาเรียกห้างนาห้างนา ไม้สักเยอะนะครับไม้สักที่เห็นเป็นไม้สักที่เกิดจากการปลูกขึ้นมาใหม่ทดแทน มีตอไม้สักเก่าเยอะ ก็เป็นพื้นที่ที่น่าจะได้รับการสัมปทานทำไม้เดิม แล้วก็มีการปลูกป่าทดแทน วิถีชีวิตเกษตรกรชาวลำปาง มีที่4 ไร่ ทำนามีบ่อสระเก็บน้ำในไร่นา ทำหลายอย่าง อยู่ท่ามกลางหุบเขา พี่ณัฐพงษ์นะเป็นเกษตรกรอยู่ที่สบปราบลำปาง เป็นเกษตรกรที่ทำหลากหลายนะ
ครับสวนผสม
สวนผสมไร่นาสวนผสม
ครับ
มีนานี่ขนาดเดือนธันวานะยังทำนาได้เนาะ
ครับ
แสดงว่าน้ำค่อนข้างดี อันนี้เป็นข้างหน้าที่เห็นนี่คือบ่อที่กรมพัฒนาที่ดินใช่ไหม บ่อจิ๋วของ กรมพัฒนาที่ดินด้วยที่เข้าโครงการของกรมพัฒนาที่ดิน เห็นมีแก้วมังกรลงแก้วมังกรไว้ด้วยลงนา มีเลี้ยงวัวบรรยากาศดี เป็นพื้นที่ที่ถ้าอนาคตมีอ่างเก็บน้ำนี่ จะเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนืออ่างนะอยู่เหนือ ต้นปอเทืองเอามา คุมดินบำรุงดิน
ครับผม
ตรงนู้นเป็นมันสำปะหลัง อ๋อเนี่ยนะฉำฉาจามจุลีเนี่ยที่ว่า ปล่อยข้าง 30,000ได้30,000 บาทได้ทั้งหมดใช่ไหมพี่กี่ต้น7 ต้นได้30,000 บาท
ผมไม่เลี้ยงแล้วนะ
ข้างนะ ต้นนี้ใช่ครับ
ตอนเด็กๆผมก็เคยตามพ่อตามแม่ไปเก็บข้างนะ มันจะอยู่แต่ต้นฉำฉานี่นะ
ใช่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 
ต้นทำสาต้น ลำไยก็ติดครับ
มันยังจะติดแต่นี่ไม่จะติดไม่ชอบเลย
ติดหลายต้นอยู่แต่ส่วนมากเขาจะนิยมต้นสำฉาครับ
มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งพี่
มันเป็นสัตว์มันเป็นแมงเป็นอะไร
เราเลี้ยงได้กัน ไม่ได้อยู่ใน
มันจะมีชีวิตตรงนี้
แต่ต้องมีห้องน้ำนะ
ลำไยก็มีครับลำไยก็มี ข้างหลังนี่คือนาขั้นบันไดนะครับนาขั้นบันได มีหลายแปลงนะครับ ระดับของนาแต่ละแปลงก็จะลดหลั่นลงไป เวลาน้ำเต็มแปลงบนมันก็จะล้นลงไปแปลงข้างล่าง สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศที่ค่อนข้างลาดชัน เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำ เถียงนาน้อย ภาคอีสานเรียกเถียงนาคนเหนือเขาเรียกว่าตูบ
เหนือเขาเรียกว่าตูบ
ตูบถ้าบ้านผมบอกห้างไปนอนห้างนา
มันจะมีหลายอย่าง
ชีวิตน่าอิจฉา
5 ตัน
ทำไมเล็กนั้นกลางๆนะ
ก็เอาไว้มานอนเฝ้าไร่เฝ้านาเนาะ
เมื่อวาน2 วันก่อนก็
งามเลย
นี่รถพี่ณัฐพงษ์เห็นอย่างนี้นะครับอย่าดูถูกนะครับนู่นอีกคันนึงจอดอยู่ในโรงรถ นู่นฮะ รถแบ็คโฮครับ รถแบ็คโฮ
นะครับ
เข้ามาโดยบังเอิญนะฮะไม่ได้คิดว่าจะมาเจอบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ เรามาเจอ พื้นที่การเกษตรของพี่ณัฐพงศ์
ข้างล่างนี่ถ้าแล้งก็แล้งจริงไม่มีน้ำเลย
คือน้ำก็จะไหล
ครับ
ถ้าอ่างเนี่ยมันก็จะโปรยไปทางข้างล่าง
ครับ
ของเราต้องยอมรับว่าเราอยู่สูงกว่าน้ำ
อยู่สูงครับ
ที่พี่อยู่สูงกว่าน้ำ ถ้า พี่ก็จะได้ในเรื่องของ
มันจะชุ่มชื่นแล้วก็
location ที่ตั้งความชุ่มชื้นของในพื้นที่ แล้วถ้าพี่จะเอาน้ำขึ้นมาใช้จริงๆก็คงต้องสูบ
ครับ ต้องสูบครับ
โซลาร์เซลล์ต้องเกิดแล้วนะครับ
มีครับ โซลาร์เซลล์มี
นะ ถ้ามีขึ้นมาจริงๆ โซลาร์เซลล์ต้องมาแล้วนะครับโซลาร์เซลล์ต้องมาแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำมัน แต่นี่ไม่มีไฟฟ้าเนาะ
ผมติดโซลาร์เซลล์หมดครับ
หมายถึงไฟหลวงไม่มีเนาะ
ไฟหลวงไม่ถึงยังไม่
โอ้ถ้าจะลากเข้ามาก็ของเราอยู่หลังเดียว
อยู่หลังเดียวครับ
หลายตังค์นะครับ ไม่ได้บุกรุกทำลายป่านะครับที่มีเอกสารสิทธิ์นส.3นะฮะตรงเนี้ยที่เอกสารนส.3 คุดดำ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นพื้นที่ที่ ลึกเข้ามาในป่าที่เป็นเขตอนุรักษ์ไม่ใช่นะครับ